น้ำกระเจี๊ยบ300
ครับ สวัสดีพวก FC ลาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนล
ขอบคุณมากพี่น้องอสมเขตโรงพยาบาล
วันนี้ได้ นำประชาชนนะครับ ชาวบ้านมารับ
บริษัททีพีเคแอดวานซ์บัสจำกัด
มหาทานบารมีนะครับ ครั้งที่ 8 นะครับ ที่โรงเรียนประสงค์หนองบุญมากประสงค์วิทยานะครับ จำนวน 1,600 กว่าชุดนะครับเนาะ
บริษัทห้างทองบุรีเยาวราชตลาดหนองแรกหอยทอด
ขณะนี้รายชื่อต่างๆก็ใกล้จะแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับใกล้จะถึงเวลาแจก
น้ำต้มเกล็ดหิมะสี่ลัง
ก็จะมีพี่ๆทหาร
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองตะไก้
นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับจิตอาสานะครับจากทุก หมู่บ้านนะครับเนาะ
ลูกน้ำดื่ม100 แพ็ค โรงมันแพงใหญ่พีพีดีอำเภอหนองบุญมากกาแฟโอวัลตินขนมเบรก ตำบลแหลมทองข้าวต้มสามหม้อใหญ่ ผู้ใหญ่พุ่มเจ๊น้องหมู่6ตำบลหนองแรกก๋วยเตี๋ยวไก่300 ชาม หน่วยบริการตำรวจทางหลวงหนองบุญมากน้ำดื่ม100 แพ็ค ตำบลลุงข้าวข้าวต้มสามหม้อ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบุญมากนมเย็น300 แก้ว สงสัยว่านมเย็นเนาะ ร้อยตำรวจเอกเจริญพินทิพย์ สารวัตรกกสส3บกสสพ3บะหมี่เกี๊ยว200 ชาม ไปบุญฟาร์มแลนด์ข้าวกล่อง200 กล่อง กำนันสมบัติธีระธนตระกูลตำบลหนองบุญนาคปลาท่องโกน้ำเต้าหู้250 ชุด ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านใหม่โดยท่านกำนันขุนแผนรุ่งในสงฆ์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าวต้มทรงเครื่อง นี่แล้วยังมีอีกมากนะยังไม่ลงทะเบียนมา โรงน้ำแข็งทองดีไอหนองตะไคร้น้ำแข็ง18 ถังตาจะกินหมดนี่ ต้องขอบคุณครับ รายชื่ออาจจะตกหล่นเพราะว่ามากเหลือเกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอได้12 เซนบ่ โอ้เร็วขายเร็ว ขายเลยขายครับซื้อเพิ่มนั่นเลยนะ
ผู้สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ พระครูวรธรรมทัศน์เจ้าคณะอำเภอหนองบุญมาก ชุดรับแขกโต๊ะ VIP 10 ชุด นำมาจากวัดทับตะคอเนาะ พระครูวิจิตรสังฆการและวัดป่าสมบูรณ์ตำบลบ้านใหม่เครื่องเสียงชุดใหญ่1 ชุดนะครับพระอาจารย์เบลพระครูวิจิตรสังฆการนี่เครื่องเสียงชุดนี้แหละนี่ ชุดใหญ่เลย ศูนย์ประสานงานอบจนครศรีมาเขตอำเภอหนองบุญมากรถสุขาเคลื่อนที่1 คันคือไปขอมาจากอบจโคราชนั่นแหละขอแม่หน่อยมา โต๊ะแข็งแรง 10 ตัว โต๊ะหน้าขาวรองรับโรงทาน เก้าอี้เต็นท์ ชุดรับแขก โต๊ะ VIP พัดลมใหญ่ โอ้ มากมาย ตำบลหนองหัวแรดก็ให้ปลั๊กไฟพ่วงมา ผู้ประสานรถร่วมเดินทางที่ไปที่ทุ่งป่าไปรับของมานี่แหละนะ ตั้งแต่วันที่ 29 จิตอาสาขึ้นของ จิตอาสาทุกอย่าง ตำบลแหลมทอง โต๊ะแข็งแรง โต๊ะหน้าขาวทุกอย่างครับ ทุกตำบลจะมีสิ่งของมาร่วมมาจัดช่วย แล้วก็จัดคนไปรับของที่ทุ่งป่าสวนสนธรรมสถานนะครับ ทุกตำบลเลย โรงเรียนหนองบุญมากประสงค์วิทยาจิตอาสาช่วยพยุงถุง 40 นาย นี่จัด รด. มาช่วย ทหารปืนใหญ่นะครับ ทีมทุ่งป่า ทีม อส. ตำรวจจาก สภ.หนองบุญมาก คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรี ผรส. ตำรวจทางหลวงหนองบุญมาก หน่วยกู้ภัยฮุก 31 โรงพยาบาลหนองบุญมาก และ สสอ. สาธารณสุขอำเภอ ห้างโลตัสสาขาโชคชัยครับ โอ้ อันนี้ก็พิมพ์มาเนาะ ผอ. มหัสวิน อภิญญาบุญอยู่ พิธีกรกิตติมศักดิ์หนึ่งท่าน อะไรอย่างนั้นปะ ไม่ต้องมาลงว่าหนึ่งท่านเลย คืออย่างนี้ก็มีคนเดียวกันนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ท่านใดจะไปห้องน้ำ รีบไปรีบมาครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธาน ท่านรองผู้ว่ากิตติศักดิ์ ธีระวัฒนา ท่านก็จะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เรียนพี่น้องอย่างนี้ครับ ในช่วงที่เรียนเชิญท่านประธานขึ้นเวที ถวายความเคารพ เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายความเคารพ แล้วท่านประธานจะมายืนประจำจุดบนเวที ในช่วงนี้พี่น้องนั่งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่คุยกันนะครับ นั่งสงบเสงี่ยม นั่งแบบสำรวม พูดง่ายๆ เนาะ ไม่ต้องลุกยืนนะครับ คนที่จะยืนคือคณะผู้มีเกียรติและนายทหารที่จะยืนด้านหน้านี้ จะทำความเคารพพร้อมประธาน ถวายความเคารพพร้อมประธานวันทยหัตถ์ เมื่อประธานเปิดกรวยเสร็จแล้ว ประธานทำวันทยหัตถ์อีกครั้ง ถวายความเคารพอีกครั้ง ประธานเอามือลง คณะข้างหน้าถึงจะเอามือลงพร้อมประธานนะครับ ก็ค้างไว้จนกว่าประธานจะเปิดกรวยเสร็จนะครับ แล้วคอยเอามือลงพร้อมประธาน นายทหารที่จัดไว้ 50 นาย ขอเรียนเชิญมาพบพระอาจารย์ที่เต็นท์ด้านหลังนะครับ นายทหารที่จัดไว้ 50 นาย เรียนเชิญมาพบพระอาจารย์ฉัตรชัย อภิวิชโช ที่เต็นท์ด้านหลังตรงโน้นนะครับ เอามารวมกันด้านหน้าตรงนี้นะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวทีมงานจะพาไปนะครับ ครับ เรียนเชิญครับ นายทหารทั้ง 50 นาย ด่วนเลยครับ ด่วนเลยครับ วันนี้เราได้เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่
หลวงปู่มายัง
มาเป็นประธานและมาร่วม มาเป็นเกียรติร่วมในพิธีหลายท่านนะครับ ท่านประธานคือนายกิตติศักดิ์ ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เราได้เชิญท่าน ส.ส. อาทิตย์ หวังศุภกิจโกศล ส.ส. เขตเลือกตั้งที่ 11 นครราชสีมา ส.ส. อภิชา เลิศพัชรกมล ส.ส. ปื๊ด ส.ส. นครราชสีมา เขต 10 นางอรุณรัตน์ ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน นางสาวพุทธิมาน เชียรพิมาย พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา นามสกุลท่านเชียรพิมายเนี่ยน่าจะคนบ้านเดียวกับผมนี่แหละ ผมคนบ้านตะปันรังกา อำเภอพิมาย แต่ว่านามสกุลไม่ได้ลงพิมายหรอกครับ นามสกุลลงบุญอยู่ <laughs> คนพิมายส่วนมากก็นามสกุลลงพิมาย คนกระโทก ครบุรี เสิงสาง หนองบุญมากก็ลงกระโทกเนาะ <laughs> เอ้ย นี่ก็พิมายเนาะ <laughs> คนทางโน้นก็ลงเมืองปัก ลงจะโป๊ะ ลงฉิมพลี ลงสระน้อย ลงอะไรไปทางปัก <laughs> ลงทางโน้น
ครับ ตอนนี้รอความพร้อมนะครับ รอท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาเป็นประธานนะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ครับ